ฮอดเพราะ ติดแม่น้ำ
เอา
เออ
แม่น้ำมาใกล้
นี่ก็ร่วม
เอาตรงนี้ก็ได้มั่งห้อยมองปักป้ายเพื่อเนี่ยป้ายประกาศจักป้ายอีหยังแต่เฮาบ่เห็นป้าย
ป้ายของเขานั่นแหละ
หรือมุมนี้ก็ได้เนี่ยเยอะมานี่ก็ได้
เอาถ้าเขาทายเห็นสวนเกษตรจะดีกว่านี่พวกมันพวกหยังจังเพราะว่าพื้นที่นี่จริงๆก็เห็นหยังกัน เลยเขาหันหลังไปถ่าย
น้อยเดียวหอดพกล้านไปอีกน้อยเดียวหอดสมองมันสิเหลือหยังเดี๋ยวไปดีกับบ้านนะครับ นั่นเลยนะห่วยนี่บ่นี่ต้นไม้นี่บ่น่ะ
เออเดี๋ยวจะไปเห็นหวยนี่ละ
น่าจะถ่ายจากตรงนี้ไปนะจะได้เห็นพื้นที่นะเป็นต้นไม้บัง
ฝนสิมาแล้ว โทรศัพท์ยังมี อยากจะใช้โทรศัพท์
เอาแค่ตรงนี้ก็ได้มั้งนี่เนี่ยตรงเนี้ยนะ
ตัวนะครับร่วมตัวได้แล้วขอร่วมตัวขอ
มา
ร่วมตัวทั้งพี่นะขอร่วมตัวทั้งพี่
หนูไปนี่ดังพูด
เนี่ยเชิญยืนทุกคนเลยตรงนี้นะ
ข้างเขาของเขานี่แม่นละนี่มา
มาตรงนี้
เขานี่แม่นละเอาว่างมาเปียกนี่ถอยมาอีกนี่ว่างมาเปียกนี่ว่างมาเปียกนี่ มาพี่มาพี่ว่างมาเปียกนี่จะได้ยืนได้
ในใจเราขอจะได้เห็นปลามันเห็นแปลงเขาจังสนะ
นี่นะ
เพราะว่าที่จริงๆมันพื้นที่ที่หยัง
พี่น้องชาวบ้าน
ว่าให้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรเขาอยู่
เรา
เห็นอยู่เห็นมันสำปะหลังอยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มายืนข้างหลังกันได้ละ เปิดช่องให้มูยางแน่มูที่ยางข้างหลังเอาออกมาก่อน เปิดช่องให้มูไปยืนข้างหลัง
ไปหอด หน้าลูกเต่ง
ห่วยอยู่ฟังใดห่วย
แต่ ลงไป 23 ไร่
เดี๋ยวถนอมเสียงกันเด้อให้นักข่าวจอดรถก่อน
ที่ ติดว่าเห็นยังบ่ได้มันติดแปลงนี้ แต่ถ้าพูดก็บ่ขาย เพราะว่าที่เขาอยู่กินอยู่แค่ แล้วมันก็เซ็ก แซกไปหาสวนเกษตรติดสวนเกษตร
กำลังตัดมันอยู่
ติดสวน
20 คนก็สิเอิ้นว่ายังเหลือเราได้ละมันขึ้นรถบ่ทัน
เกษตรริมหนึ่ง ใต้ลงหุ่นใหญ่
ตอนนี้นะคะเรากำลังยืนอยู่ตำแหน่งที่เขาจะมาสร้างโรงงานเห็นไหมคะป้ายประกาศตั้งแต่ทางเข้ายันป้ายที่เห็นติดเนี่ยก็คือเป็นการปักป้ายประกาศของบริษัทชอเอนไวรอนเมนต์นะจะป้ายยังแต่มันบ่เห็นเห็นแต่ป้าย
เขายังบ่รู้มันก็อยู่
เขามาติด พามันที่เก่า
โอ้มึงหูโตว่าก็สิโตเปล่า
เสาไปรอบ
ไม้ไว้แล้ว
เอาเงียบไปเหนือไป
เรายืนอยู่ตำแหน่งที่เขาจะสร้างโรงงานกว่า 600 ไร่นะคะ ตรงไปอีก 500 เมตรนะคะ เป็นห้วยสมองนะคะ แล้วตรงห้วยสมองก็คือลุ่มน้ำสมองที่เป็นต้นน้ำลำธารจะไปยังแควอนุมานนะคะไหลลงแม่น้ำปราจีนนี่คือพื้นที่ 600 ไร่ที่เขาจะมาสร้างโรงงานแห่งนี้นะคะเป็นโรงงานคัดแยกขยะ คัดแยกและฝังกลบสิ่งปฏิกูลวัสดุไม่ใช้แล้วจากโรงงานอุตสาหกรรมกว่า 600 ไร่27 แปลงนะคะจำนวน27 แปลงตรงนี้ พี่น้องบ้านม่วงครับไกลไหมห้วยหลังไกลไหม
ประมาณ 500 เมตร
โอ้ตายตาย500 เมตร
ขอไม้ตัวรถหน่อยมันไม่ดังรถทาง วันนี้นะคะ600 ไร่อยู่ด้านนู้นนะคะตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเดิมเป็นบ่อทรายที่เขาดูดทรายนะคะแหล่งน้ำต้นน้ำจะอยู่ตรงนี้พื้นที่กว่า 600 ไร่มันจะเหม็นถึงนาคำไหมคะ เหม็นไปถึงหมู่บ้านสมงไหม ไปถึงบ้านทศไหม บ้านม่วงใกล้กว่าบ้านเราอีกไหม เต็มๆนะคะ
หมอภาพพี่น้องไปทางหลวงพ่อกว้าง
เอานี่ละเอานี่ละจะมองเลย เราขอคัดค้านการก่อสร้างโรงงานที่จะมาตั้งตรงตำแหน่งนี้600 กว่าไร่จะมาคัดแยกขยะจะมาฝังกลบ สิ่งปฏิกูลจากโรงงานอุตสาหกรรมเราไม่เอาใช่หรือไม่ นะคะ วันนี้เราขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ไปว่าเราขอหยุดนำสิ่งปฏิกูลจากโรงงานมาทิ้งที่หมู่บ้านนาคำของเรากว่า600 ไร่ที่จะเกิดอยู่ตรงนี้เพื่ออนาคตของลูกหลานของเราเราขอยุติขอหยุดการยับยั้งการสร้างโรงงานจริงหรือไม่จริง ชาวบ้านนาคำเอาโรงงานขยะเอาไม่เอา เราไม่เอาสิ่งปฏิกูลจากโรงงานอุตสาหกรรมมาทิ้งที่บ้านนาคำใช่หรือไม่ใช่ เราขอหยุดยั้งคัดค้านเพื่ออนาคตของลูกหลานเพื่อลมหายใจของพ่อแม่พี่น้องลุ่มลำน้ำห้วยสมองใช่หรือไม่ เราขอให้หยุดเอาขยะมาคัดแยกและมาทิ้งที่นี่ นะคะวันนี้เราไม่ต้องการนะคะเราขอใช้เสียงนี้เป็นการต่อต้านคัดค้านการก่อสร้างโรงงานที่จะมาติดป้ายไว้นี่ว่าจะมาสร้าง600 กว่าไร่ซึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดจะประกาศภายในวันที่ 9 นี้เราขอเสียงนี้หยุดยั้งยับยั้งคัดค้านจริงหรือไม่จริง เอาหรือไม่เอา ห้วยสมองเป็นลมหายใจของพี่น้องชาวกบินทร์บุรีจริงหรือไม่จริง เรารักห้วยสมองจริงไม่จริง ห้วยสมองยังจะคงอยู่กับโครงการพระราชดำริต้องไม่มีน้ำเป็นพิษ ต้องไม่มีมลพิษเกิดขึ้นที่นี่ใช่หรือไม่ใช่ เราคิดว่าวันนี้เราขอหยุดยั้งโรงงานจริงไม่จริง หยุดหรือไม่หยุด ฟังเสียงนายทุนหรือฟังเสียงประชาชน ประชาชนเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ เอาไม่เอา ไม่เอาชูดังๆ
เอาตังค์ไหม เอาตังค์ไหม
ท่านมาวันนี้จ้างท่านมาไหม มีใครเอาเงินมาให้ท่านมาเรียกร้องวันนี้ไหม เรามาด้วย จิตใจของพี่น้องชาว เราเป็นพี่น้องกบินทร์บุรีพี่น้องกบินทร์บุรีไม่เอาโรงงานขยะเชิญออกมาร่วมกับเราเชิญชวนด้วย ใครดีด้วยที่ไม่เอาโรงงานคัดแยกขยะที่เกิดขึ้นในอำเภอกบินทร์บุรีเชิญชวนมาร่วมพวกเราวันนี้พี่น้องชาวนาคำขอคัดค้านใช่ไหมใช่ เราไม่เอาโรงงานขยะและสิ่งปฏิกูลมาฝังกลบในบ้านเราใช่ไหมใช่ มันจะเป็นขยะดีไม่ดีอะไรก็ตามวันนี้เราขอไม่เอาใช่ไหมใช่ เราจะมาทำงานที่โรงงานขยะไหม เราไม่ต้องการแรงงานจากโรงงานขยะจริงหรือไม่ เงิน300ที่จ้างพ่อใหญ่แม่ใหญ่เรามานั่งคัดแยกขยะเราจะให้พ่อแม่เรามาไหม เราจะส่งลูกหลานเรามาโรงงานคัดแยกขยะไหม วันนี้ไม่เพียงพ่อแม่พี่น้องชาวนาคำรับรู้ฟ้าดินบ้านผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟ้ารับรู้จริงไม่จริง เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านม่วงมารับรู้และมาร่วมคัดค้านกับพวกเราด้วยใช่ไม่ใช่ ขอตัวแทนบ้านม่วงมาโชว์ตัวข้างหน้าหน่อยแล้ว เราเชียร์บ้านม่วงที่จะมาร่วมกับเราใช่ไม่ใช่ เราขอบคุณบ้านห้วยสมองที่จะมาคัดค้านกับเราจริงไม่ใช่ เรามาวันนี้ไม่ต้องการให้เกิดความแตกแยกในชุมชนแต่อยากให้บ้านเมืองเรามารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ เราขอบคุณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่มาดูแลความปลอดภัยให้พวกเราใช่หรือไม่ เราขอบคุณพี่น้ องตำรวจที่มาร่วมขอมาดูแลความปลอดภัยของเรา วันนี้เราอุ่นใจไหมคะ เรามีตำรวจดูแลความปลอดภัยของเราขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย นี่คือเมืองที่อยู่กันอย่างมีความสุขดูแลทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนวันนี้เราทุกข์ร้อนไหมคะ ถ้ามีโรงงานขยะเกิดขึ้นมาเราคิดว่ามันจะเดือดร้อนไหม สรุปว่า อยากเอาโรงงานคัดแยกและฝังกลบสิ่งปฏิกูลโรงงานอุตสาหกรรมมาที่บ้านเราไหม ถ้าไม่เอาขอเสียงดังๆ คิดดูนี่นะคะแค่เครื่องร่อนเรายังน่ากลัวขนาดนี้แต่ถ้าแมงวันตัวใหญ่บินมาเราจะขนาดไหน อีกาและนกแร้งจะมากินเงินหนอนจากขยะไหม เราสรุปว่าเราเอาโรงงานไม่เอา เพื่ออนาคตลูกหลานนี้เรา วันนี้เรามาเพียงเรียกร้องขอให้ส่วนราชการต่างๆรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงทุกคนต้องออกไปทำมาหากินขอเสียงนี้ลายมือชื่อคัดค้านยุติการประชาคมนะคะในวันที่ 21 นะคะขอให้ยกเลิกเป็นโมฆะมีผู้ใหญ่บ้านเรารับรองผลว่าขอยกเลิกเป็นโมฆะในวันที่ 21 ขอผลประชาคมวันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2559 เป็นผลอย่างเป็นทางการว่าเราขอใช้เสียงว่าไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงงานขยะและโรงงานคัดแยกขยะและฝังกลบสิ่งปฏิกูลจากโรงงานวัสดุเหลือใช้ต่างๆไม่ว่าจะไปทำรีไซเคิลต่างๆเราต้องการหรือไม่ต้องการ เอาไม่เอา เราไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องลุ่มน้ำห้วยเสมอจริงไม่จริง พี่น้อง Bana Kham ไม่ได้สถานประชาคมไปให้ชาวบ้านตำบลชาวกบินบุรีเดือดร้อนจริงไม่จริงวันนี้เราขอยืนยันด้วยภาพด้วยสื่อด้วยป้ายชัดเจนใครเห็นดีด้วยว่าจะไม่เอาชูมือขึ้นสูง พรุ่งนี้เราจะนำรายชื่อของทุกท่านที่ลงมือด้วยมือท่านเองเขียนเองวันนี้ไม่มีใครเขียนให้ไม่มีใครจับมือยกขึ้นนำเรียนให้กับการปกครองบ้านเมืองของเราคือท่านนายอำเภอที่เป็นกบินบุรีซึ่งเป็นที่เคารพรักของพี่น้องชาวกบินบุรี จะนำเรียนให้ผู้ปกครองพ่อบ้านพ่อเมืองเราทราบว่าเราไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านการประชาคมในวันที่ 21 พฤษภาที่ผ่านมาและขอให้เป็นผลว่าคือเสียงมติประชาคมวันนี้เป็นเสียงส่วนใหญ่มากกว่าการประชาคมครั้งที่แล้วซึ่งเราอาจจะไม่เข้าใจชัดเจนเราเข้าใจชัดเจนตอนที่เห็นประกาศของกรมอุตสาหกรรมมาติด3ฉบับนะคะเป็นประกาศของสำนักงาน อุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีฉบับที่ 51/2559 52/2559 และ 53/2559 ด้วยการมาคัดแยกขยะและทำรีไซเคิลเชื้อเพลิงผสมนะคะ รีไซเคิล ทู น้ำมันหล่อเย็นอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวลืมแล้วอ่านประกาศขอยุติมติการประชุมในวันนั้นและยืนยันว่าวันนี้ขอคัดค้านและไม่เห็นดีด้วยเราไม่มีอำนาจในการที่จะไปให้เขาสร้างไม่สร้างนะคะเพราะว่าผลจากผลการประชุมก็คือชาวบ้านได้มีมติไปทำให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาผ่านมติไปเมื่อวันที่3 มิถุนายนเรายังไม่เห็นดีด้วยจึงขอใช้รายชื่อนี้นำเรียนสู่ท่านนายอำเภอในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะ ไปด้วยความสงบเรียบร้อยอยู่ในกฎของคสช.นะคะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครไปนำเรียนให้ท่านนายอำเภอทราบว่าเรามีความคิดเห็นแบบนี้มีบุคคลแบบนี้จริงเกิดขึ้นจริงรับฟังเสียงพวกเราหน่อยว่าเราไม่เห็นด้วยและไม่ยินยอมแล้วก็จะนำเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมและ อุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีซึ่ง เปิดช่องในการประกาศปิดประกาศให้เราทราบว่าท่านใดที่มีความคิดเห็นให้นำความคิดเห็นไปยื่นต่ออุตสาหกรรมจังหวัดภายในวันที่ 9 มิถุนายนอันหนึ่งถ้าพ้นจากกำหนดนี้ไป ไม่มีใครทักท้วงหรือไม่มีใครที่คัดค้านใดๆเขาจะได้พิจารณาต่อไปนั่นหมายความว่าเมื่อผ่านมติไปแล้วเขาก็จะสร้างอนุมัติให้สร้างโรงงานตามที่เขาเสนอเราขอบคุณช.สยาม Environment จำกัดที่หวังดีกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบ้านนาว่าจะได้มีงานมีแรงงานมีเงินทุนมาหมุนเวียนให้พ่อแม่พี่น้องได้มีงานทำ เราขอบคุณจริงๆที่ท่านคิดอย่างนี้เราไม่ได้มาคัดค้านท่าน บริษัทเดียวไม่ว่าบริษัทใดมาเราไม่อยากได้ในสิ่งที่เป็นสิ่งปฏิกูลนะคะแล้วก็สิ่งวัสดุเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมพี่น้องของเราขออยู่อย่างพอเพียงนะคะเราจะไปอย่าง สงบเรียบร้อยไม่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้ปกครองบ้านเมืองไปเพื่อแสดงความคิดเห็นให้ท่านรับรู้ว่ามีประชาชนที่ท่านปกครองอยู่จำนวนกว่า200กว่าคนซึ่งมารวมกันวันนี้นำไปยื่นให้ท่านทราบหรือจำนวนมากกว่านี้ที่เราจะรวบรวมกันได้ไปยื่นให้ท่านทราบความคิดเห็นจะได้รับฟังหรือทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราไม่ต้องการนะคะ นี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซึ่งทำมาหากินอย่างพอเพียงเสียสละหมู่บ้านข้างเคียงที่ออกมาพร้อมกันวันนี้นะคะเราจะดำเนินการที่จะทำตามข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนโดยมีแกนนำของเราก็คือท่านผู้ใหญ่ชัชวาลดวงซุยท่านผู้ช่วยทศวรรณแสงดึกท่านผู้ช่วยประภาพันธ์พาคำและผู้นำตามธรรมชาติผู้นำอย่างเป็นทางการอื่นๆคณะกรรมการหมู่บ้านและพี่น้องชาวนาคำต้องการไปยื่นให้ท่านทราบนะคะโดยมีผลก็คือขอคัดค้านมติครั้งแรกและขอยกเลิก ขออีกครั้งหนึ่งว่าเราเห็นด้วย ขอมติว่าเราขอคัดยกเลิก คำประชาคมในวันที่ 21 พฤษภาอีกครั้งชูมือขึ้นสูงๆว่าขอมติยกเลิกนะคะและจะทำหนังสือเรียนท่านนายอำเภอทราบว่าวันนั้นเป็นการมติประชาคมที่ยังไม่สมบูรณ์เสียงส่วนใหญ่ยังออกมาไม่ชัดเจนนอกจากการประชาสัมพันธ์และเวลากระชั้นชิดและเราไปทำงานวันนี้เราหยุดเราจึงออกมาแสดงเสียงแสดงพลังเพราะพี่น้องประชาชนยังต้องทำมาหากินลูกหลานไปโรงเรียนหรือคนอื่นๆยังไม่ได้หยุดงานวันนี้เป็นวันที่พร้อมเพรียงจึงมาเกิดวันนี้เราไม่ได้ใช้วันนี้เป็นสื่ออะไรเพียงแต่วันนี้คือวันที่พวกเราได้หยุดงานแล้วออกมาพร้อมกันนะคะ เห็นดีด้วยไหมคะ พอหรือยังคะ หิวข้าวเช้าและข้าวเที่ยงหรือยัง ขอบพระคุณนะคะผู้สื่อข่าวนะคะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะที่จะนำกระบอกเสียงของพวกเราให้หน่วยงานอื่นๆไปถึงสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีเร็วก่อนที่พวกเราจะขี่รถไปนะคะขอเสียงอีกครั้งเอาไหม เอาไหม ค่ะถ้าไม่เอาเราก็กลับบ้านเรามาทำไร่ทำนาถ้าลูกส่งลูกหลานเราไปทำที่อื่นแต่โรงงานอุตสาหกรรมก็ทำให้ลูกหลานเรามีงานทำแต่เราไปทำที่อื่นไม่เอาขยะอย่างเดียว